ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Brain Wake นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องหนักๆหลายเรื่องนะครับเรื่องเบาๆก็มีครับเรื่องเบรกที่สามจะเบาขึ้นหน่อยนะครับเพราะเป็นเรื่องของท่านนายกนะครับแต่เรื่องที่สองที่ผมอยากจะพูดวันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องของกลุ่มคนรุ่นใหม่กลุ่มหนึ่งซึ่ง ได้ดำเนินการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับไม่ใช่เฉพาะกับรัฐบาลชุดนี้นะครับของรัฐบาลชุดที่แล้วก็มีและการเคลื่อนไหวของนักศึกษากลุ่มนี้เป็น เป็นสิ่งที่น่าสำหรับผมนะครับผมว่าผมน่าชื่นชมสำหรับกลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้เรียกว่าตัวเองว่ากลุ่มดาวดินนะครับ เอ่อเริ่มต้นที่มหาลัยขอนแก่นนะฮะเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับคนที่สนใจนี่เข้าไปดูในเว็บไซต์ ไอ ลอ ได้นะครับมีบทความชิ้นหนึ่งที่พูดถึงเรื่องของกลุ่มดาวดินนะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวของกลุ่มดาวดินกลุ่มดาวดินเนี่ยก็เป็นกลุ่มของนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ซึ่งเมื่อรวมกันกันมา สามสี่ รุ่นแล้วนะครับ ก็รุ่นที่สี่ก็มีหลายคนที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่แต่กลุ่มนี้เขามองว่า เขาอยากได้ความเป็นธรรมอยากให้กฎหมายเนี่ยเป็นธรรมกับทุกคนนะครับที่บอกว่าเป็นดาวดินเพราะว่ามีการมองว่าการอยู่เป็นดาวเนี่ย บนดาวเนี่ยมันก็มีดินเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำดาวให้ดินให้เป็นเท่าเท่าเท่ากันถ้าเกิดความเท่าเทียมในสังคมและเกิดความยุติธรรมในสังคมเนี่ยประเทศไทยจะพัฒนา ก้าวไกลไปขึ้นนะครับภายใต้พื้นฐานที่ทุกคนมีโอกาสและมีความเท่าเทียมกันซึ่งผมคิดว่าเป็นอุดมการณ์ที่น่าชื่นชมนักศึกษากลุ่มนี้เนี่ยมีหลายคนนะครับที่ไปทักท้วงบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เรียนหนังสือก่อนนะครับคุณไผ่ ดาวดินคนหนึ่งนะครับที่ถูกอาจารย์ถามนะครับคุณไผ่ก็บอกว่า เอ๊ะการอยากช่วยชาวบ้านนี่มันไม่ต้องรอนะครับถ้าใครไปดูในวิดีโอนี่ก็จะเห็นเลยว่าว่าการเป็นนักศึกษาเนี่ยมีโอกาสได้ร่ำเรียนมีคนหนึ่งได้พูดนะครับมีโอกาสได้ร่ำเรียนมีโอกาสได้ ได้ศึกษาแล้วน่าจะเอาความรู้พวกนี้มาช่วยประชาชนซึ่งผมคิดว่าพูดได้ดีมากกว่านักการเมืองหรือคนที่บริหารประเทศอยู่ในขณะนี้หลายคนทีเดียวเลยนะครับทีนี้มันเกี่ยวข้องกับอย่างไรนะครับในช่วงเคลื่อนไหวในช่วงแรกๆในกลุ่มดาวดินเขาก็ไปเคลื่อนไหวเรื่องสิ่งแวดล้อมบ้างเรียกร้องความยุติธรรมให้กับชาวบ้านที่ถูกความอยุติธรรมของระบบหรือพ่อค้าหรือนักอุตสาหกรรมนักขุดเหมืองต่างๆเนี่ยนะครับไปเอารัดเอาเปรียบบ้างแต่เมื่อเกิดการรัฐประหารกลุ่มดาวดินก็เป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งชัดเจนเลยนะครับชัดเจนกว่ากลุ่มอื่นๆในการต้านรัฐประหารนะครับและในขณะเดียวกันเมื่อมีการเคลื่อนไหวต่างๆเช่นการเคลื่อนไหวในช่วงที่รณรงค์เรื่องประชามติเนี่ยก็มีการดำเนินการไปแจกเอกสารบ้างนะครับ ร่วมกับกลุ่มประชาธิปไตยใหม่บ้างแจกเอกสารเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์รัฐธรรมนูญด้วยเหตุนี้เนี่ยคุณไผ่ ดาวดินนะครับหรือคุณจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกจับตัวไป นักศึกษาที่ถูกถูกจับตัวเหล่านี้นะครับเขาก็ไม่ต้องการประกันตัวนะครับไม่ขอประกันตัวเพราะว่าเขาถือว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเมื่อเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยเรื่องอะไรเขาต้องไปยอมรับสภาพแล้วเขาต้องไปประกันตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะปล่อยตัวก็ควรจะปล่อยตัวเขาณวันที่เราทำรายการผมอัดรายการตรงนี้นะผมอัดไว้ก่อนนะครับไม่ทราบว่าชะตากรรมของคุณไผ่ซึ่งต้องขึ้นศาลอีกทีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณไผ่เองเมื่ออยู่ใน ที่กุมขังนะครับในเรือนจำนี่ก็เรือนจำอำเภอภูเขียวเนี่ยนะครับ ก็ประท้วงด้วยการอดอาหารนะครับประท้วงด้วยการอดอาหารแน่นอนก็มีการให้นมให้อะไรแล้วก็กลายเป็นที่มาของวาทกรรมของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับว่านมก็คืออาหารชนิดหนึ่งนะครับหรือท่านนายกรัฐมนตรีแหมก็ไปพูดเลยนะครับนักข่าวไปถามก็บอกไม่มีไม่รู้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม ตนไม่ได้ไปเกี่ยวข้องตนไม่ได้ไปบอกให้จับหรือบอกให้ปล่อยมันทำได้ที่ไหนก็เขาถูกจับมานั้นด้วยอะไร นะครับเมื่อถามว่าตอนนี้ไผ่ ดาวดินไม่สบายแหมนายกก็น่าใจดีใจดีกว่านี้ได้ไหมนะครับใจเย็นๆหน่อยนะครับไปพูดเขาว่าช่างเขาสิก็เขาไม่รักษาตัวเองจะอดข้าวหรือเปล่าล่ะ เมื่ออดก็ป่วยเป็นธรรมดานะครับ ท่านนายกครับใจเย็นๆครับนักศึกษาเองเขามีความตั้งใจดีนะฮะผมคิดว่าเขาก็เป็นคนรุ่นใหม่ เมื่อถามว่าทางครอบครัวออกมาเรียกร้องให้ปล่อยตัวนายกกล่าวว่าตนไม่สนใจนะครับผม ผมผมหลายเรื่องนะครับท่านนายกผมเองในในรายการนี้นะครับบางครั้งผมก็ชมท่านนายกนะฮะจนบางทีพักๆพวกพวกผมแบบไม่ไปชมท่านนายกทำไมนะฮะผมบอกอาทำดีก็ต้องชมแต่ว่าวันนี้รู้สึกเสียใจฮะท่านนายกฮะเราเองก็เคยเป็นคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวนะครับเคยมีอุดมการณ์ท่านนายกก็ต้องมีอุดมการณ์อย่างหนึ่งนะครับเข้าไปรับราชการทหารอยากป้องกันประเทศผมเองมาทำงานการเมืองผมก็มีอุดมการณ์ว่าผมอยากจะไปเปลี่ยนประเทศ คิดถึงสมัยหนุ่มๆเราก็เลือดแรงร้อนแรงเหมือนกันนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเป็นแหละครับและนักศึกษากลุ่มนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรผิด นะครับคุณไผ่เองก็เรียกร้องตามความเชื่อของเขาตามอุดมการณ์ของเขาแล้วก็อย่าลืมนะครับว่า ใน ในประเทศนี้เนี่ยมันไม่ได้มีคนรุ่นหกสิบกว่าอย่างท่านนายกห้าสิบกว่าอย่างผมนะครับมันมีคนสี่สิบ สามสิบลงไปถึงยี่สิบกว่าสิบกว่า ซึ่งรัฐซึ่งเมื่อ พวกเราอีกสิบ ยี่สิบปีเนี่ยนะครับไม่รู้จะอยู่ที่ไหนกันแล้วเนี่ยคนรุ่นนี้เขายังอยู่ในประเทศแล้วคนรุ่นนี้เขาก็จะต้องเป็นอนาคตของประเทศผมยังชื่นชมซะอีกในกระบวนการนักศึกษานะครับนักศึกษารุ่นใหม่เนี่ยมีหลายคนไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้เดี๋ยวนี้นักศึกษาเนี่ยไปเรียนเพื่อไปทำงานเซิร์ฟระบบทุนนิยมแต่มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งซึ่งเขามีอุดมการณ์ที่เขาอยากทำให้ส่วนรวม ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม แล้วก็น่าให้โอกาสเขา แล้วไม่ว่าเขาจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกับรัฐบาลอย่างไร ผมคิดว่าการไปจับกุมหน่วงเหนี่ยวกักขังไปสอบสวน ไปจับเขาขึ้นศาลในทางที่ผิดนะครับ ถึงจะอ้างข้อกฎหมายใด ๆ เป็นสิ่งที่เราไม่ควรกระทำควรจะฟังเขา ควรจะให้เขาได้พูด แล้วควรจะได้ให้เขาได้แสดงความคิดเห็น ส่วนเขาจะโน้มน้าวคนได้อย่างไร มันเป็นไปตามหลักของประชาธิปไตย และหลักของเสรีภาพในการสื่อสารครับ นั่นก็คือ Brain Wake ในช่วงที่สองนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูซิครับว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อหรือเปล่าครับ